จังหวัดร้อยเอ็ด ส่งเสริมการแสดงศิลปวัฒนธรรมหมอลำพื้นถิ่น ในงานกาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลักดันศิลปินหมอลำสู่มรดกโลก วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา นายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วย นางพัชรินทร์ ตุระซอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมรับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมหมอลำพื้นถิ่น ณ เวทีกลาง งานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางสาวสุภาพ นพเก้าประชาสัมพันธ์ จังหวัดร้อยเอ็ด นางวนิดา สมานมิตร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวจุฑารัตน์ สบู่ม่วง แรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด ดอกเตอร์ปิยสุดา เพชราเวช ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการคณะศิลปินหมอลำ และแฟนคลับเข้าร่วมรับชมเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดแสดงการแสดงศิลปวัฒนธรรมหมอลำพื้นถิ่น อีสานของจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเผยแพร่มรดกภูมิปัญญาด้านศิลปะ การแสดงหมอลำ จากศิลปินรุ่นครูหมอลำ ที่มีชื่อเสียงยอดนิยมในอดีต ถ่ายทอดศิลปะหมอลำ สู่ลูกศิษย์ศิลปินยุคปัจจุบัน ที่ยังเป็นที่นิยมทั้งในระดับจังหวัดระดับภาค และระดับประเทศ และนิยมอย่างกว้างขวางผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย อันจะส่งผลให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ และประชาชนทั่วไป เกิดความตระหนักในคุณค่า และความสำคัญร่วมกันอนุรักษ์ ส่งเสริม และสืบสานให้ดำรงอยู่สืบไป ขณะที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด สภาวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันขับเคลื่อนศิลปะ การแสดงหมอลำพื้นถิ่นอีสาน ฟื้นฟูอนุรักษ์ ส่งเสริม และสืบสานมรดก ภูมิปัญญาการแสดงหมอลำ ให้ดำรงอยู่คู่วิถีชีวิตของคนอีสาน และศิลปิน ศิลปะการแสดงหมอลำ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในระดับโลกจากมรดกภูมิปัญญาของคนไทย สร้างสรรค์สู่นานาอารยประเทศให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับสากล คมกฤษพวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด พี พี News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด